ประกวดธิดาสะเปาแก้ว และก็สะเปาคำในค่ำคืนนี้ ผู้เข้าประกวดหมายเลขต่อไปครับ หมายเลข 13 นางสาวอัศมาพร ปัญญาฟูครับ
สาวงามหมายเลข 13 ของเฮานะเจ้า นางสาวอัศมาพร ปัญญาฟูนะเจ้า แหมหนึ่งสาวงามตี้ผ่านเข้ารอบมาในรอบ 10 คนสุดท้ายนะเจ้า
กำลังใจ๋กากองเชียร์แฟนคลับหลายๆ ท่านแหมตวยนะครับ
เจ้า หมายเลขต่อไปนะเจ้า หมายเลข 14 นะเจ้า นางสาวภาวินี วันทองนะเจ้า สวยงามขนาดนี้ต้องบอกว่าเทศบาลนครลำปางของเฮาจัดก๋านประกวดนะเจ้า ธิดาสะเปาแก้วสะเปาคำเป๋นประจ๋ำทุกปี๋ ปี๋นี้ก็เช่นเดียวกั๋นนะเจ้า ดำเนินก๋านประกวดโดยเทศบาลนครลำปาง และก็เสื้อผ้าตี้หันสวยสดงดงามตึงของพิธีกร
ใจ้แล้ว
ตึงของสาวงามวันนี้นะเจ้า จากทางด้านของเฮือนอาภรณ์นะเจ้า
ใจ้แล้ว สาวงามหมายเลขต่อไปครับ หมายเลข 17 ครับ นางสาวอนุตรี สุยะครับ
สาวงามหมายเลข 17 นะเจ้า ตี้ผ่านเข้ารอบมา
นางสาวณัฐมน พาดาครับ
เจ้า นี่คือทั้ง 10 สาวงามบนเวทีของเฮานะเจ้า หันแล้วก็ตื่นเต้นเนาะ จาก 10 ตะกี้คัดจากทั้งหมดเหลือ 10 ก็ว่าตื่นเต้นแล้ว จาก 10 เหลือ 5 นี่ตื่นเต้นยิ่งกว่านะเจ้า
แต่ก่อนตี้เฮาจะได้ทราบผลว่าสาวงามหมายเลขใดตี้จะได้เข้าสู่ในรอบต่อไปในห้าคนสุดท้ายครับปี้ปูครับ เจ้า เฮาจะมีแหมหนึ่งรางวัลพิเศษ
ใจ้ นั่นก็คือรางวัลขวัญใจประชาชนนะเจ้า ซึ่งก็ได้ตัดสินจากทางด้านของพี่ๆ สื่อมวลชนนะเจ้า ในจังหวัดลำปางของเฮา ตี้จะมอบรางวัลนี้สำหรับผู้ตี้ได้ฮับรางวัลขวัญใจประชาชน ก็จะได้ฮับเงินรางวัล 5,000 บาทนะเจ้า สายสะพายและก็ถ้วยรางวัลนะเจ้า
ใจ้แล้วนะครับ สำหรับสาวงามตี้ได้ฮับรางวัลขวัญใจประชาชน ก็ยังมีสิทธิ์ลุ้นตี้จะได้เป๋นธิดาสะเปาแก้วสะเปาคำกั๋นแหมตวยนะครับ
หันแล้วก็
นะครับ ถ้าเป๋นปี้ปูถอยหลังจะได้ครับ โอ้ ครับ ค่อยๆ ครับ ค่อยๆ ครับ โอ้
ถอยได้
อันนี้เปิ้นจะถอยหลัง เปิ้นต้องตี๋วงไว้งามๆ แหมก่อน บ่ได้ครับ ทุกความเคลื่อนไหว ทุกอิริยาบถนี่มีคะแนนพิจารณามอบให้ทั้งนั้นเลยนะครับ
เจ้า ลำดับต่อไปเฮาจะประกาศรางวัลขวัญใจประชาชน แต่ในโอกาสนี้ขออนุญาตเรียนเชิญผู้ที่จะมอบรางวัลนี้นะเจ้า เรียนเชิญคุณบุญส่ง ชุมแสง สมาชิกสภาเทศบาลนครลำปาง ด้านบนเวทีนะเจ้า
เรียนเชิญท่าน สท. บุญส่ง ชุมแสงครับ เรียนเชิญครับ เฮาจะได้มาลุ้นไปพร้อมๆ กั๋นครับทุกท่านครับ ในค่ำคืนอันสุดแสนพิเศษกับก๋านประกวดแม่หญิงสะเปาแก้ว และก็สะเปาคำ ในงานล่องสะเปาจาวละกอน 2565 และรางวัลขวัญใจประชาชนในค่ำคืนนี้ได้แก่หมายเลข
หมายเลข ฮะ หมายเลข
หมายเลขอะหยังดีครับ
หมายเลข ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 19 เจ้า นางสาวจินพัชชา กนกรัตนาธรรมเจ้า
ขอแสดงความยินดีครับกับน้องหมายเลข 19 น้องนางสาวจินพัชชา กนกรัตนาธรรม
ได้ฮับสายสะพายนะเจ้า และก็เงินรางวัล 5,000 บาท พร้อมกับถ้วยรางวัล โอ้โห กองเชียร์ล้นหลาม
ตื่นเต้นเลยครับ อันนี้เป็นเพียงแค่รางวัลแรกในค่ำคืนนี้ครับ นั่นคือรางวัลขวัญใจประชาชน น้องนางสาวจินพัชชา กนกรัตนาธรรม ได้ฮับรางวัลขวัญใจประชาชนครับ ได้ฮับเงินรางวัลก็เป๋นเงินสด 5,000 บาท สายสะพายและถ้วยรางวัลครับ
กองเชียร์อยู่ไหนเจ้า โอ้โห เปิงใจ๋กองเชียร์เปิ้นแต๊
สุดยอด
สุดพลัง
แม่นแล้วครับ
สุดท้ายผู้ตี้ถูกประกาศรายชื่อเดินออกมาสองก้าวนะคะ และผู้ตี้ผ่านเข้ารอบห้าคนสุดท้ายสำหรับการประกวดธิดาสะเปาแก้วสะเปาคำในงานประเพณีลอยกระทงล่องสะเปาจาวละกอนประจำปี 2565 หมายเลขที่ผ่านเข้ารอบเป็นหมายเลขแรกได้แก่หมายเลข
หมายเลขอะไรดีครับ
หมายเลข หมายเลข ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 7 เจ้า นางสาวนาตาลี สุกีอุระเจ้า
ขอแสดงความยินดีตวยครับ ไปแล้วหนึ่งหมายเลข ยังมีตี้ว่างแหมสี่หมายเลข หรือว่าสี่ที่นั่งนะฮะ หมายเลขต่อไปครับ ตี้ผ่านเข้าสู่รอบห้าคนสุดท้าย ได้แก่หมายเลข
หมายเลข
หมายเลข 1 ครับ นางสาวธนพร โวโลชื่นครับ
โอ้โห ก็แสดงความยินดีตวยนะเจ้า ตื่นเต้นเนาะ
ตื่นเต้นแต่
หมายเลขที่ผ่านเข้ารอบเป็นท่านที่ 3 ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข หมายเลข 13 ค่ะ นางสาวอาสมาพร ปัญญาฟู
ผ่านไปแล้วสามหมายเลขครับ และต่อด้วยครับหมายเลขตี้ 4 ตี้ผ่านเข้ารอบห้าคนสุดท้าย ได้แก่หมายเลข หมายเลข หมายเลข 4 ครับ นางสาวทิติชยา แข็งแรงครับ
และที่สุดท้าย พื้นที่สุดท้ายสำหรับสาวงามคนสุดท้ายตี้ผ่านเข้ารอบ ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข
หมายเลขอะหยังดีครับ
หมายเลข
หมายเลข
ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 19 เจ้า นางสาวจินพัชชา กนกรัตนาธรรม
และ นี่คือห้าสาวงามห้าหมายเลขที่ผ่านเข้าสู่รอบห้าคนสุดท้าย ขอเสียงปรบมือดังๆ แหมครั้งหนึ่งครับ
ขอแสดงความยินดีตวยนะเจ้า สำหรับโอกาสนี้ขออนุญาตเรียนเชิญผู้ที่จะมอบรางวัลด้านบนเวที เรียนเชิญนะเจ้า คุณยุรีพันธ์ แสนใจยา ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานลำปาง หื้อเกียรติขึ้นมามอบรางวัลด้านบนเวทีนะเจ้า เรียนเชิญ
และรางวัลแรกตี้เฮาจะได้ประกาศ นั่นคือรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 3 เดี๋ยวเฮาจะมาลุ้นไปพร้อมๆ กั๋นนะครับ
เจ้า และรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 3 นะเจ้า ตี้จะได้ฮับสายสะพายนะเจ้า พร้อมกับเงินรางวัลในวันนี้ ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข หมายเลข
หมายเลขอะไรดีครับ
หมายเลข อันนี้บ่มีใผเชียร์เลยนะ
บ่มีใผอยากหื้อเป๋นหมายเลขตี้ชื่นชอบ
ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข
ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 4 ครับ นางสาวทิติชยา แข็งแรงครับ
เรียนเชิญทางด้านของ ผอ.ปุ๊กกี้นะเจ้า มอบสายสะพายหื้อกับทางด้านของผู้ตี้ได้รับรางวัลนะเจ้า รองชนะเลิศอันดับ 3 นั่นก็คือหมายเลข 4 นางสาวทิติชยา แข็งแรงนะเจ้า
ใช่แล้วครับ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 3 ได้ฮับเงินรางวัล 5,000 บาท พร้อมสายสะพายครับ
เจ้า ต๋อนนี้เฮาได้สวมสายสะพายหื้อกับสาวงาม ก่อนตี้จะได้มอบถ้วยรางวัลนะเจ้า และก็เงินรางวัลนะเจ้า หื้อกับทางด้านของสาวงามตี้ได้ฮับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 3 นะเจ้า
ใช่แล้วครับ นั่นก็คือน้องหมายเลข 4 ครับ น้องนางสาวทิติชยา แข็งแรงนั่นเองครับ
เจ้า สวยงามนะเจ้าเนาะ ต้องบอกว่านี่เป๋นรางวัลแรกสำหรับห้าคนตี้ผ่านเข้ารอบนะเจ้า ขอบพระคุณทางด้านของท่านผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานลำปางเป๋นอย่างสูงนะเจ้า ลำดับต่อไปเราจะประกาศรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 นะเจ้า เรียนเชิญคุณวันวิมล หลาวเจริญนะเจ้า หัวหน้ากองบริการกลาง กฟผ. เมืองแม่เมาะ ได้หื้อเกียรติมามอบรางวัลนี้นะเจ้า เรียนเชิญเจ้า
รางวัลรองชนะเลิศอันดับตี้ 2 ครับ
เจ้า ใก้เข้ามาแล้วเนาะ รองชนะเลิศอันดับ 2 ตี้จะได้ฮับสายสะพายถ้วยรางวัลและเงินรางวัล ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข
หมายเลขอะไรดีครับ
หมายเลข ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 7 เจ้า นางสาวนาตาลี สุกีอุระนะเจ้า
ขอแสดงความยินดีตวยครับ น้องนาตาลี สุกีอุระ ได้ฮับสายสะพาย และก็ถ้วยรางวัล และก็เงินรางวัล 7,000 บาทครับ
เจ้า ขอแสดงความยินดีตวยนะเจ้า ต๋อนนี้เหลือสามคน
โอ้ สามคนบนเวที ลุ้นขนาด
เจ้า
หนึ่งในสาว หมายเลขสาวงามในค่ำคืนการประกวดธิดาสะเปาแก้วสะเปาคำในค่ำคืนนี้ จะมีอยู่สองท่านนะครับ
เจ้า ตี้ได้ฮับ เอาล่ะ ตำแหน่งธิดาสะเปาแก้ว ธิดาสะเปาคำนั่นเองนะเจ้า
ปี้ปูครับ ถ้าเฮาประกาศรางวัลต่อไป เฮาก็จะฮู้ละกะ
ใจ้แล้ว
เอาล่ะ
จะฮู้แล้วว่าใผได้ตี้นึ่ง แต่ยังบ่ฮู้ว่าใผจะเป๋นสะเปาแก้ว ใผเป๋นสะเปาคำ ใจ้นะเจ้า ขอบพระคุณคุณวันวิมล หลาเจริญ หัวหน้ากองบริการกลาง กฟผ. เมืองแม่เมาะตวยนะเจ้า
เจ้า รางวัล ขออนุญาตครับ ขออนุญาตเรียนเชิญท่านทัศนี ดอนเนตรครับ ท่านวัฒนธรรมจังหวัดลำปางครับ ได้เป็นผู้มอบรางวัลให้กับรองชนะเลิศอันดับที่ 1 ครับ เรียนเชิญท่านวัฒนธรรมด้านบนเวทีครับ
เรียนเจิญนะเจ้า
ครับ ท่านจะได้มาหื้อรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 เฮาจะมาลุ้นไปพร้อมๆ กั๋น ถ้ารางวัลนี้ประกาศออกมาแล้ว เฮาก็จะฮู้ละใผจะได้ฮับรางวัลธิดาสะเปาแก้ว ธิดาสะเปาคำในค่ำคืนนี้
ต้องมาลุ้นกำนะ ใผจะสะเปาแก้ว ใผจะสะเปาคำ แต่ตี้แน่ๆ รองชนะเลิศอันดับ 1 นะเจ้า ในวันนี้ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข
หมายเลขอะไรดีครับ
หมายเลข
หมายเลขอะหยังดีครับ
ตื่นเต้น
และรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 ได้แก่ หมายเลข หมายเลข 19 ครับ นางสาวจิตรพัชชา กนกรัตนาธรรม
แสดงความยินดีด้วยนะเจ้า
เท่ากับว่าตอนนี้ครับ น้องหมายเลข 13 กับน้องหมายเลข 1
เจ้า
หนึ่งในสองคนนี้ครับ
ได้รางวัลที่ 1 แต่ยังบ่ฮู้ว่าใผจะเป๋นสะเปาแก้ว ใช่แล้ว สะเปาคำ โอ้โห เดี๋ยวเฮาจะมาลุ้นกั๋นแหมกำ ต้องถามน้องๆ แหมกำ ต้องถามเจ้าตั๋วก่อน
ว่าน้องเปิ้นอายุเต้าใด
เกิดวันไหน
พ.ศ. อะหยังตวย
ใช่แล้วเจ้า
ในโอกาสนี้ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องจินพัชชา กนกรัตนาธรรมครับ หมายเลข 19 ได้ฮับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 นะครับ ได้ฮับถ้วยรางวัลนะครับ แล้วก็เงินรางวัล 8,000 บาท และสายสะพายครับ
เจ้า นี่แหละครับ เรียนเชิญผู้ที่จะมอบนะเจ้า ทางด้านของรางวัลนะเจ้า เป๋นสายสะพายหื้อกับธิดาสะเปาคำ เรียนเชิญคุณทิติพร จินดาหลวงนะเจ้า และก็ผู้ที่จะมอบมงกุฎหื้อกับธิดาสะเปาคำ เรียนเชิญนะเจ้า คุณทัศนี ดอนเนตรนะเจ้า แหมกำนึ่งนะเจ้า แล้วก็ผู้ที่จะมอบรางวัลหื้อกับธิดาสะเปาแก้วนะเจ้า เรียนเชิญทางด้านของคุณกิติ จิวสันติการ รองนายกเทศมนตรีนครลำปาง และนะเจ้า คุณสุทัศนา จิวสันติการ ขอผู้มอบทั้งสี่ท่านด้านบนเวที ก่อนตี้เฮาจะไปถามเจ้า
ใจ้แล้วครับ
ต้องถามเจ้า <laughs> ว่าใครจะเป๋นธิดาสะเปาแก้ว ธิดาสะเปาคำ เริ่มขออนุญาตนะเจ้า ก่อนตี้ท่านผู้มอบจะขึ้นมา เฮาขออนุญาต จะได้ฮู้ผลกั๋นเลยว่าใผจะเป๋นสะเปาแก้วสะเปาคำ หมายเลข 13 เกิดปี๋ พ.ศ. อะหยังเจ้า
เจ้า ก็เกิดวันตี้ 27 กุมภา 2546 เจ้า
2546
เจ้า แหมท่านนึ่งเจ้า
น้องหมายเลข 1 ครับ
เกิดวันที่ 21 มีนาคม 2548 ค่ะ
โอ้ นั่นหมายถึงรางวัลธิดาสะเปาแก้วคือหมายเลข 13 นะเจ้าเนาะ นางสาวอัสมาพร ปัญญาฟูเจ้า และก็ผู้ตี้ได้ฮับรางวัลธิดาสะเปาคำได้แก่หมายเลข 1 นางสาวธนพร โลเวอร์ชื่นนั่นเอง ในโอกาสนี้จะขออนุญาตเรียนเชิญคุณทิติพร จินดาหลวง ได้มอบสายสะพายให้กับนางสาวธนพร โวโลชื่นนะเจ้า เรียนเชิญเจ้า
เรียนเชิญเลยครับ หมายเลข 1 ด้านนี้ครับท่านครับ เรียนเชิญเลยครับ อันนี้เป็นรางวัลธิดาสะเปาคำนะครับ
สะเปาคำก่อนนะเจ้า มอบสายสะพายก่อนค่ะ สายสะพาย
สวมสะพายก่อนนะครับ พี่ปู
สายสะพาย สะเปาคำก่อนนะคะ
สะเปาคำก่อน สะเปาคำ แม่นแล้วครับ ผู้เป็นอายุน้อยกว่า
น้อยกว่าก่อน
จะเป็นธิดาสะเปาคำนะครับ
เจ้า เป๋นผู้น้องก่อนนะเจ้า
ใช่แล้วครับ
เราจะขออนุญาตมอบให้กับผู้น้องนะเจ้า นั่นหมายความว่าผู้พี่นะเจ้าก็จะได้เป๋นธิดาสะเปาแก้ว ก็คือคนที่เกิดปี 2546 นั่นเองนะเจ้า
ใช่แล้วครับ
บ่ได้นับเดือนสักกำเนาะ
บ่ได้นับเดือนสักกำ โอ้ บ่ได้ลุ้นสักกำ เจ้า น้องธนพรนะครับ
เดี๋ยวขออนุญาตนะเจ้า ลำดับต่อไปจะได้เรียนเชิญทางด้านของทางด้านท่านวัฒนธรรมเป็นผู้มอบมงกุฎนะเจ้า
เรียนเชิญครับ
ขอบพระคุณคุณทิติพร จินดาหลวงเป็นอย่างสูงนะเจ้า
ท่านทัศนี ดอนเนตรครับ ท่านวัฒนธรรมจังหวัดลำปางจะได้เป็นผู้มอบมงกุฎนี้ให้กับธิดาสะเปาคำในค่ำคืนนี้ ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับ
ธิดาสะเปาคำของเฮานะเจ้า
น้องหมายเลข 1 น้องนางสาวธนพร โวโรชื่น อายุ 17 ปี
เจ้า หลังจากนั้นนะเจ้าก็จะได้มอบถ้วยรางวัลนะเจ้า
ใช่แล้วครับ
โดยทางด้านของคุณทิติพร จินดาหลวงได้มอบถ้วยแหมกำนึ่งนะเจ้า
เรียนเชิญครับ
รางวัลเปิ้นเยอะนะ
ใช่แล้วครับ ธิดาสะเปาคำได้รับถ้วยรางวัล ได้รับสายสะพายและมงกุฎ อีกทั้งเงินสดอีก 10,000 บาท ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับ
แล้วก็ในโอกาสนี้จะได้เรียนเชิญท่านวัฒนธรรมจังหวัดได้มอบรางวัลนะเจ้า เงินสด 10,000 บาทแหมต่างหากนะเจ้า ตี้จะมอบหื้อสำหรับทางด้านของผู้ที่ได้รับตำแหน่งสะเปาคำนะเจ้า ในวันนี้ และแน่นอนธิดาสะเปาแก้วได้แก่หมายเลข 13 นางสาวอัสมาพร ปัญญาฟูนะเจ้า
ยินดี
ยินดี พอเฮามายืนข้างธิดาสะเปาแก้ว เฮาหมองเลยนะเจ้า
โอ้ นะครับ
ค่ะ ลำดับต่อไปเจิญหมายเลข 13 รับรางวัลนะเจ้าเนาะ ขออนุญาตเรียนเชิญผู้ที่จะมอบสายสะพายนะเจ้า หื้อกับทางด้านของผู้ที่ได้รับรางวัลในวันนี้นะเจ้า ขออนุญาตเรียนเชิญคุณกิติ จิวสันติการ รองนายกเทศมนตรีนครลำปางนะเจ้า
เรียนเชิญ
เรียนเชิญเจ้า
ท่านรองนายกเทศมนตรีเทศบาลนครลำปางนะครับ ท่านรองกิติ จิวสันติการ เจ้า ได้เป็นผู้มอบสายสะพายให้กับธิดาสะเปาแก้วนะครับ ประจำปี 2565 ในค่ำคืนนี้ครับ
ค่ะ และลำดับต่อไปก็เรียนเชิญคุณสุทัศนา จิวสันติการ มอบมงกุฎนะเจ้า ขออนุญาตนะเจ้า เพราะว่าเฮาจะมอบมงกุฎนะเจ้าเนาะ ขอเรียนเชิญทางด้านของคุณสุทัศนา จีวสันติการนะเจ้า มอบมงกุฎ และหลังจากนั้น คุณกิติ จีวสันติการก็จะมอบถ้วยรางวัลนะเจ้า และก็คุณสุทัศนาก็จะมอบเงินรางวัลนะเจ้า
ใจ้แล้วครับ นี่ รางวัลธิดาสะเปาแก้ว ก็เหมือนกับรางวัลธิดาสะเปาคำครับ ก็จะได้ฮับสายสะพายนะครับ ได้รับมงกุฎนะครับ แล้วก็ถ้วยรางวัลและเงินสดอีก 10,000 บาทเช่นกันครับ
เจ้า ได้ฮับมอบถ้วยรางวัลจากทางด้านของคุณกิติ จีวสันติการนะเจ้า รองนายกเทศมนตรีนครลำปาง และเงิน 10,000 บาท หื้อกับทางด้านของผู้ที่ได้รับรางวัล โดยจะมอบโดยคุณสุทัศนา จีวสันติการนะเจ้า กองเชียร์ทุกท่านเจ้า ปรบมือกับธิดาสะเปาแก้วสะเปาคำตวยนะเจ้า ขออนุญาตทุกตำแหน่งบันทึกภาพร่วมกัน
เรียนเชิญครับ เรียนเชิญน้องๆ นะ ลอยกระทงล่องสะเปาจาวละกอน ปี๋ 2565 ค่ำคืนนี้เป๋นค่ำคืนแรกกั๋นแถมตวยครับ
เจ้า แล้ววันพรุ่งนี้อย่าลืมนะเจ้า ล่องสะเปาจาวละกอนตี้ต้าน้ำวัดสิงห์ชัยนะเจ้าเนาะ วันพูกวันลอยกระทง มาลอยกระทงตวยกั๋นนะเจ้า และตี้สำคัญวันฮือเนาะ คนเมืองต้องวันฮือเนาะ
วันฮือ แต่
วันฮือ
คือวันถัดไป
วันตี้ 9 นะเจ้า วันตี้ 9 ก๋านประกวดหนูน้อยจาวละกอนก็จะประกวดตวยนี้ เวทีแห่งนี้ และก็สะเปารถใหญ่ตวยนะเจ้า
ใจ้แล้วครับ แล้วก็จะไปอย่าลืมครับ ไปถ่ายรูปเซลฟี่กั๋นได้เลยนะครับ กับถนนอลังการโคมล้านนาดาวล้านดวง
ใจ้แล้วนะเจ้า
โอ้ ยิ่งใหญ่อลังการขนาดกับโคมล้านนาดาวล้านดวง บริเวณถนนบ้านเจียงฮาย ไปจ๋นเถิงปุ้นเลยนะครับ สาธารณะ เอ้ย ก็ห้าแยกหอนาฬิกาของเฮา ก็คือตั้งแต่ต้าน้ำสิงห์ชัยนะ ใจ้ มาเถิงห้าแยกหอนาฬิกาตวยครับ
เจ้า เรียนเชิญท่านหัวหน้า